ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศ กองดินกองหินมาสร้างใส่ล่ะสร้างตายไปใส่ล่ะ มากนหินดินไว้
ฮะ
มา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 เขากล่องเนี่ย
เนี่ย โอ้
คือคือดูเถอะ
ทางบ่ได้ใช้แม่ทุกบาทนี่
บ่เฮ็ดเวียกบ่ต้องใส่แมส
แม่น
คือดูเถอะ ขนดินเขา
เพราะมันหันใจยากสุดล่ะ เหงื่อเขาออกบาดนี่แม่นบ่
อืม ขนดินเขาเขาเฮือน
แต่ขันกลุ่มหลายคนใส่อยู่กันไปเฮ็ดแนวนำกัน โอ้คันจังซี่ก็ปกติอยู่ พอกันคนหลายๆในบาทนี่คันดึงออกบาดหันใจยากเด้อบาด
เอาทำงานทำงานบัดนี้
ฮะ
ทำงาน
ฮะ โอ้ ลงลงมา แถวนั้นกำลังเขียวแล้วเฮา แต่แถวน้องบอลนี่ติ แล้วเขาก็สิไข่แน่อยู่ดอก บางเดือนที่แล้วผมว่ามันสิตายถิ่มเลย
เฮ็ดซอยเพิ่นซื่อๆบ่นี่ขนดินเขาตารางนี่
ทีนี้ก็ให้ลุง ฟัง
อ่ะเดี๋ยวฝนสิตก
แนวซอยก็ซอยได้จังซี่แหละแล้วแต่
อืม เดี๋ยวฝนสิตกค่ำได้บัดนี้
ถ้ามันก็หยุดซะก่อนเนี่ย จึงมาจับรถได้ห่วย เออว่านั่งซะก่อนแล้วผม
อืม
ที่ชั่วโมงไหม ผู้เฒ่านั่งยิ้มแย่ๆอยู่ในน้ำใส่เขา
กำลังมีน้ำนั่น
ฮะแม่นครับ
กำลังมีน้ำ
ผมปล่อยซะน้ำ
นี่เด้อพี่น้องนี่ลงลงซื้อได้นั่นตาย
ฮะ
ออก YouTube ได้นี่ เบิ่งคนขยันขนดินเขาตาราง
แม่นบ่
เพิ่นสิปลูกบ้านใหม่
ออกกำลัง ต่อต้านโควิด
<laughs>
วันจันทร์พุ่งก็ได้ไปฉีด
เข็มสองบ่
ถ้าอยู่มาฉีดแล้วน้อยบ้านเฮา
บ่
ฉีดแล้วน้อยถึง
อืมใครดอกอยู่บ้าน
บ้านนี้เขาสงสัย เขาว่ามันสิเป็นมันเป็นหลาย ผู้ว่าจะถึงไอ้รอบนัดเขาว่าไปก็ได้ หมอมาบอก
แม่น อืม
ว่าพวกผู้เฒ่าก็สิได้ไปแล้วเข็มสองเขาก็เรียกเลยได้บัดนี้
อืม พาพี่น้องเบิ่งคนอันนั้นขยัน คนขยันอันนั้น ขนดินเขาตารางเฮือน นายจ้างเพิ่นก็นั่งอยู่ไหนน้อนายจ้างนั่งกินข้าวบ่นายจ้างแหม <laughs> ให้ลูกจ้างให้ลูกจ้างเฮ็ดเวียกอยู่นั่น
ฮะ
กินข้าวกับหยัง กินดีลากิน
แต่ก่อนตอนรับจ้างผีขวดเรา
<laughs>
ได้เจ้าทุกมือนี่บ่ค่อยกินอยู่กินนี่หน่อย
อืม
บ่สู้คือเก่าเลยป่ะ แต่ก่อนแม่นเนี่ย
สิเอาให้แล้วอยู่บ่มื้อนี้สามกองนี่แหม
แล้ว คันฝนบ่ตกก่อนนะผมว่า สี่ห้าไปใหญ่เบิดเลย เอา เปิดทางก่อน
เอากองนี่ที่มันจะคอยเข้าบ้านได้นี่ มันจะมีทางเขานี่
นี่นะนี่ช่องนี่นะ
ว่าแต่คนงานไม่ท่านเลย
ฮะจังว่าเขาไปเก็บว่าไว้ไอ้อยู่ข้างขยะไว้ซั่น
<laughs>
กำลังหาเป็นซ่อนอยู่ข้างขยะ
เสียเพิ่นออกสื่อได้นี่
เบิ่งห้อยคุณคุณแท้ที่ว่าแหละ ผู้ใดรู้จักเนาะ
<laughs>
มันจะไปเจ๊ใส่เลย
อันนี้
นี่ให้เต็มนะ
คนอันคนดินเขาน่ะตั้งออกกำลังกายดอกนี่ แข็งแรง
นั่น ที่บ้านพุ่งกระถางหญ้าเลย
บ่ อ้าวด้านบาน
นี่ เอาพ่อพ่อ ผมก็เลยบอกว่าเอา
<laughs> พ่อบ่ซ้ำนั่น
ออกว่าได้
นี่ล่ะพี่น้องโสมหนาเพิ่น
นั่น
โสมหนาคนขยันนะพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่ง จากบักจกยาวบักจกสั้นบ่ปานนี้
ว่าคุณงานกันครับ
บ่
ยากพด
มันหักดินเหนียวเนาะ
นี่ครับ ฝนผัดมานำใส่อีกบานแห้งเหนียวบัน
ฝนตกใส่ในบ้านนี่ฝนลิ้นมาใส่ก็แห้งแต่ตื่มเหนียวบ้านนี่ ยังว่าให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อนๆอ้ายชายคู่คู่คู่คนได้เบิ่ง คนขยัน เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆออกจากตัดหญ้าเพิ่นก็มาขนดิน หาแต่เวียกเฮ็ด
ฮะ ต่อต้านออกกำลัง
ต่างออกกำลังกายเนาะเนาะตายเนาะ
ต่อต้านโควิด
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อเพื่อนๆอ้ายชายคู่คู่คน อยู่ดีมีแฮงพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า
ค่ะ